สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายสิพาพี่น้องมาเบิ่งยางก้อนบวมเนาะค่ะ นี่ค่ะ ยางก้อนบวม แล้วก็วิธีรักษาเนาะค่ะ ยางที่บวมแบบนี้แม่นเฮาสิกวนคักปานใดมันก็บวมเนาะค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่พอน้ำกรดเนาะค่ะ ยางที่บ่พอน้ำกรด เวลาเฮาบีบน้ำที่ไหลออกมามันสิเป็นสีขาวเนาะค่ะพี่น้อง แต่ยางที่น้ำกรดถึงมันก็สิเป็นสีใสๆ แบบนี้ล่ะค่ะ แบบนี้ก็สิบ่มีกลิ่นเหม็นเนาะค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮากวนบ่ได้เนาะค่ะ แต่ว่ามันเป็นสาเหตุมาจากต้นยางเอง น้ำยางเองเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เวลากวนเพิ่นก็สิเหนียวข้นแบบนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าพอเฮาถิ่มไว้ค้างคืน ถ้าสิมากรีดอีกมันก็สิเป็นสภาพแบบเมื่อกี้นี่ล่ะค่ะ ที่ยายปั้นน้ำออกเนาะค่ะ มันสิเป็นโฟมแบบนั้นเนาะค่ะ น้ำหนักบ่มียางแบบนี้เนาะค่ะ การรักษาของยายก็คือว่ายายก็มาแซะเปลือกออกก่อนเนาะค่ะ ยางต้นนี้เพิ่นก็บวม ทุกหน้าหนาวเพิ่นสิออกเป็นบวมเนาะค่ะ ปีกายนี้เพิ่นก็เป็น แต่ว่ายายก็มาแซะรักษาไว้ เพิ่นก็ยังให้น้ำยางปกติอยู่เนาะค่ะ หลังจากแซะแล้วยายก็เอาฮอร์โมนผสมน้ำหมักมาพ่นเนาะค่ะพี่น้อง มื้อที่หยุดเฮาก็พ่น มื้อหยุดต่อไปเฮาก็เอามาทาเนาะค่ะ การรักษามันก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าเฮารักษาทันเวลามันก็สิบ่เป็นหยังเนาะค่ะ แต่ว่าคันเฮารักษาบ่ทันเวลา ลักษณะของยางที่เป็นบวมแบบนี้มันก็สิเป็นยางขาดหัวท้ายค่ะพี่น้อง คือว่าขาดตรงกลางเนาะค่ะ สิเหลือตั้งแต่หัวกับท้ายเนาะค่ะ น้ำยาง เดี๋ยวยายสิพาพี่น้องไปเบิ่งที่ยายรักษาของปีกายนี่เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดติดตามคลิปยายมาดนๆ ก็สิเห็นว่ายางก้อนบวมนี่มันเป็นสาเหตุของยางที่เฮ็ดให้เหลือแต่หัวท้ายนี่ค่ะ ต้นนี้ นี่ล่ะค่ะ ตรงกลางต้นมันสิเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ คือว่าเปลือกเพิ่นก็สิแตกเนาะค่ะ คือว่าเฮารักษาทันมันก็สิ น้ำยางยังออกเป็นปกติเนาะค่ะ แต่ว่านี่เป็นตัวที่เปลือกแตกออกเนาะค่ะ ยายก็คอยมาแซะแล้วก็พ่นทาอยู่เป็นประจำแล้วค่ะ ต้นนี้ก็ได้ แต่ว่าก็ทุกมื้อนี้เพิ่นก็ออกให้เฮาเป็นปกติเนาะค่ะ นี่ค่ะ หน้ายางก็คือธรรมดา นี่ยางต้นนี้ถ้วย 2 ลิตรก็ยังได้คือเก่าเนาะค่ะ นี่ตอนนี้เพิ่นหายดีแล้วเนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่